ค่ะวันนี้นะคะข้าวหอมค่ะ จะมานะคะบอกว่าเราขายอะไรบ้างนะ เดี๋ยว วันนี้นะคะเรามีพิธีกรตัวน้อยๆของเรานะคะช่วยน้อง นี่เลยข้าวสวยค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องข้าวสวยอายุเท่าไหร่แล้วคะ
4 ขวบค่ะ
ค่ะอยู่โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
Shake hand อยู่โรงเรียนเดียวกัน <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นะสำหรับมันแรกนะเราก็จะ นี่เลยสกุชชี่เจ้าหญิงลูน่า5 บาท นะนุ่มมาก อันแรก นะสกุชชี่ลายเอลซ่าทำเอง โอเค แล้วก็สกุชชี่หมูพิกกี้เกิร์ล หูเปิดได้ นะ5 บาทสกุชชี่ซอมบี้ ไอที่มันเกือบเพราะว่าที่มันเกือบหมดเพราะว่ามัน ไอ ตกนะ ที่มันเหลือน้อยเพราะว่ามีคนซื้อไปแล้วนะ ใช่ไหม
ใช่
ไหนหยิบอีกอันนึงให้พี่หน่อยสิคะ
ไหนหรอ
อันนี้ นี่ อันนี้นะเป็นคอลเลกชันใหม่นะ Hello Kitty อันใหม่เลย นะ
อันไหน
ไม่มีอะไร โอเค อันนี้อันใหม่เลย
คิดว่าพี่เขาเรียก
นะเป็น Hello Kitty Hello Kitty ไม่ได้
<laughs>
ต่อไปนะเดี๋ยวเราจะไปดูตรงอัน10 บาทกัน อัน10 บาทก็จะมีคุกกี้สายรุ้ง เป็นพลังเรนโบว์เหมือน Rainbow Dash
Rainbow Dash
จะเวอร์เกินไปไหมคะน้องคะ นี่ คุกกี้เฉยๆนี่เป็น คุกกี้แบบเม็ด คุกกี้แบบลายแถบนะสีต่างๆนิ่มมากเลย แล้วก็คุกกี้สัญลักษณ์เช่นตัว K ตัว M อะไรมาเนี้ย เราเขียนเป็นตัว K นะย่อมาจากชื่อเรา วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูโซนนี้กันเลยค่ะ เป็นโซนโดนัทนะเราขายนะ นี่ มีสีเขียวกับสี
เหลือง
ส้ม สีเขียวกับสีส้มนะ นี่มันจะมีแบบทั้งรอยกัดนะ นุ่มมาก สีเหลืองโดนัทสีเหลือง นุ่ม
ตุ้ม
แต่ว่ามันจะราดซอสแล้วก็มีเนี่ยสปริงเกิลน้อย อีกอันนึงราดซอสแล้วก็สปริงเกิลเยอะนะ แล้วสองอันสุดท้ายพวกเนี้ย แล้วก็สีชมพูอันนี้
ตัวเล็กมากเลย
นี่จะเป็นหัวหน้านะ เป็นสีชมพู นิ่มมาก โอเค แล้วก็มาการองที่เราทำกันไปตอนนั้น ใส่แพ็กเกจด้วย เดี๋ยวเราขอจัดก่อนนะแป๊บนึงแล้วเราค่อยมาดู โอเคจัดกันเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็เหลือแต่พวกสุดท้ายแล้วนะ วัฟเฟิล ว่าวัฟเฟิลนี้เราจะขายเยอะอยู่นะ แต่ว่าแพ็คที่เก็บของเราไม่พอก็เลยซื้อมาแค่4อันก่อน นี่ อันนี้ นิ่มมากเลย นะ ใช่ไหม
สีแดงที่เขาวาดเอาไว้ในของหนู
อันนี้ก็อันนี้ อันแปลกสุดก็เป็นสีแดงนี้แหละค่ะ คือมันจะราดซอสเฉยๆ นี่นิ่มมาก มันนุ่มมากเลยอะ
นุ่ม
เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูนะ ขอเคลียร์โต๊ะก่อน โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็เสร็จกันแล้วนะ นี่ ขอให้ช่วยซื้อหน่อยนะ นี่ก็เป็นเบอร์โทรนะ เบอร์โทรร้าน Squishy Pony Shop 0901897596 ข้าวหอมนะ ชื่อน้องข้าวหอมนะ สำหรับวันนี้น้องข้าวหอมและน้องข้าวสวยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย อย่าลืมซื้อกันนะ
บ๊ายบาย